ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับแนวคิดพื้นฐานอย่างหนึ่งครับ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกไปเลยก็ได้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการคิดเชิงระบบครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมปัญหาบางอย่างในชีวิตเราหรือในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะพยายามแก้ยังไง มันก็วนกลับมาที่เดิม ทุกเหมือนจะแก้ไม่ตกสักที คำถามนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ลองดูปัญหาเหล่านี้สิครับ ความยากจน สงคราม ภาวะโลกร้อน โอ้โห แต่ละอย่างนี่เป็นปัญหาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังที่อยู่กับเรามานานมาก แหล่งข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ยเขาชี้ว่าส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะวิธีคิดแบบเดิมๆของเรานี่แหละครับ ที่ใช้จัดการกับปัญหาพวกนี้ มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ แหล่งข้อมูลที่เราศึกษากำลังจะบอกว่า บางทีการที่เรามัวแต่ชี้หน้าโทษคนนั้นคนนี้ มันอาจจะผิดจุดไปหน่อย แต่ปัญหาที่แท้จริงอาจจะซ่อนอยู่ในมุมมองหรือวิธีที่เราใช้มองตัวปัญหานั่นเองครับ แล้วมุมมองใหม่ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ ก็คือการลองเปลี่ยนวิธีมองโลกครับ จากที่เคยมองอะไรเป็นเส้นตรง เหตุไปหาผล ลองเปลี่ยนไปมองให้มันเป็นเหมือน ใยแมงมุม ที่ทุกอย่างมันโยงใยถึงกันหมด ซับซ้อนและเกี่ยวข้องกันไปทั้งระบบ ก่อนจะไปกันต่อ เรามาทำความเข้าใจคำที่สำคัญที่สุดกันก่อนคำว่าระบบครับ ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆ ที่เชื่อมโยงกัน แต่จุดที่พีคที่สุดก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างๆเนี่ยมันดันสำคัญกว่าตัวส่วนประกอบเดี่ยวๆซะอีก อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้ ทางซ้ายคือของที่วางรวมๆกันเฉยๆ อย่างกองหินหรือหนังสือบนชั้น มันก็เป็นแค่นั้นแหละครับ แต่พอมาดูทางขวา ป่าฝน ตู้ปลา หรือแม้แต่บริษัท สิ่งเหล่านี้คือระบบครับ เพราะทุกส่วนมันมีปฏิสัมพันธ์กัน ต้นไม้ สัตว์ ดิน น้ำในป่า ปลาปะการัง แบคทีเรียในตู้ปลา มันมีความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่ที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาครับ ก็เพราะการเชื่อมโยงที่ว่านี่แหละครับที่ทำให้เกิดความซับซ้อนขึ้นมาคำพูดจากแหล่งข้อมูลนี้ย้ำเลยว่า ยิ่งมีชิ้นส่วนเยอะ ยิ่งมีเส้นใยเชื่อมต่อกันมากเท่าไหร่ พฤติกรรมโดยรวมของมันก็จะยิ่งคาดเดาได้ยากและซับซ้อนขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณเลย โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าระบบคืออะไร ทีนี้มาดูส่วนที่ท้าทายกันบ้างครับ ว่าไอ้เจ้าระบบที่ซับซ้อนพวกนี้มันทำงานยังไง แล้วทำไมแค่เรามีความตั้งใจดี อยากจะแก้ปัญหา มันถึงไม่เคยพอ สไลด์นี้สรุปพฤติกรรมแปลกๆ แต่น่าทึ่งของระบบไว้ 4 อย่างครับ 1 คือมันมักจะขัดกับสัญชาตญาณของเรา คิดแบบง่ายๆ ตรงไปตรงมามักจะผิด 2 คือการกระทำของเราอาจให้ผลตรงกันข้ามได้ครับ คือยิ่งแก้เหมือนจะยิ่งยุ่ง 3 คือมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ ไม่มีอะไรหยุดนิ่งเลย และสุดท้ายคือมันพยายามจะจัดระเบียบและซ่อมตัวเองอยู่เสมอ เหมือนมีชีวิตของมันเองเลย ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับที่ทำให้การเข้าไปยุ่งกับมันเป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆ ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ผลลัพธ์ที่ขัดกับสัญชาตญาณ ลองนึกภาพตามนะครับ เราเห็นว่ารถติดมาก ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการสร้างถนนเพิ่ม ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ในหลาย ๆ กรณีผลที่ได้คือมันกลับกระตุ้นให้คนออกมาใช้รถส่วนตัวกันมากขึ้น สุดท้ายรถก็ติดหนักกว่าเดิมซะอีก นี่แหละครับคือตัวอย่างคลาสสิกเลยของการดึงคันโยกผิดอัน ในแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาเขาเปรียบตะเขียบไว้ได้เห็นภาพสุด ๆ เลยครับ การพยายามเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบที่ซับซ้อนแบบหักดิบเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการโยนระเบิดมือเข้าไปกลางร้านขายเครื่องกระเบื้อง แล้วจะหวังให้ได้ถ้วยชามสวยๆออกมาตอนท้าย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า butterfly effect หรือผลกระทบระลอกคลื่นเลยก็ว่าได้ครับ การกระทำเล็กๆ ของเราในจุดหนึ่ง มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ขยายวงออกไป จนส่งผลกระทบไปทั่วทั้งระบบในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลย อย่างเช่น การตัดสินใจปิดโรงงานเล็กๆ ที่หนึ่งอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สุดท้ายมันอาจจะสั่นคลอนเศรษฐกิจของทั้งเมืองเลยก็ได้ โอ้โห คำพูดนี้คมมากครับ มันอธิบายความแตกต่างระหว่างการคิดแบบแยกส่วนกับการคิดแบบองค์รวมได้ดีที่สุดเลย เราจะเข้าใจการทำงานของสมองไม่ได้เลย ถ้าเราเอามันไปใส่เครื่องปั่น แล้วมาวิเคราะห์ส่วนประกอบทางเคมี เพราะเราได้ทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดไปแล้ว นั่นก็คือโครงสร้างและการเชื่อมต่อของมันนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว หลังจากที่เราเห็นความซับซ้อนวุ่นวายของระบบกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ได้บ้าง แล้วคนที่เป็นนักคิดเชิงระบบเขาทำอะไรกันบ้าง สไลด์นี้สรุปได้ดีเลยครับ คือเขาจะพยายามมองให้ลึกถึงรากของปัญหา ไม่ใช่แค่แก้ที่อาการ เขาจะเปิดใจเรียนรู้เสมอ และยอมรับว่ามีสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ เขาจะเน้นการป้องกันมากกว่าการตามแก้ปัญหา เขาจะมีมุมมองระยะยาว ไม่มองอะไรสั้นๆ และสุดท้ายเขาจะให้ความสำคัญกับความสมดุลของทั้งระบบ ไม่ใช่แค่การเติบโตอย่างเดียว แหล่งข้อมูลที่เราศึกษามานี่ให้ข้อสรุปที่น่าคิดและทรงพลังมากเลยนะครับ เขาบอกว่าความสามารถในการมีชีวิตที่ดีของเราเนี่ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีความคิดสร้างสรรค์ในฐานะนักคิดเชิงระบบมากแค่ไหน โหนี่มันบ่งบอกเลยนะครับว่าทักษะนี้มันสำคัญกับอนาคตของเราขนาดไหน แล้วถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียว นี่คือแก่นของมันเลยครับ คือการเปลี่ยนจากการชี้นิ้วโทษว่าใครผิด ไปสู่การพยายามทำความเข้าใจว่าโครงสร้างหรือระบบแบบไหนกันแน่ ที่มันหล่อหลอมให้เกิดพฤติกรรมแบบนั้นขึ้นมา สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูครับว่า มีระบบอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานครอบครัว หรือในชุมชน ที่เราสามารถลองมองมันด้วยสายตาแบบใหม่ ด้วยมุมมองของนักคิดเชิงระบบได้